มีหลายคนสงสัยนะครับว่าคนที่บอกว่าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วอนาคตก็จะดีเองนะแต่หลายๆคนก็บอกว่าปัจจุบันก็พยายามทำความดีทำดีทำบุญทำกุศลสร้างบุญความคุณงามความดีต่างๆนะ แต่ว่าผลมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์หลายคนบอกว่าก็ในเมื่อทุกคนก็บอกว่าเราทำปัจจุบันให้ดีอนาคตก็จะดีเองแต่ทำไมผมทำแล้วเนี่ยอนาคตของผมมันยังมืดมนอยู่เลยมันเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับกราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบะกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปถ้ากับดวงทรัพย์พุทธสถานที่กาญจนบุรีโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับการที่อยู่ๆผมมาทำคลิป YouTube แล้วก็ผมเอารายได้เข้าไปอยู่ที่กองทุนเพื่อไปสร้างพุทธสถานเนี่ย เพราะว่าต้องการให้คนที่ได้ดูคลิปนี้ได้ร่วมบุญกับผมโดยที่ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องบริจาคเลยนะครับแล้วก็ได้อานิสงส์ผลบุญร่วมกับผมไปด้วยนั่นเองนะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะหลายๆคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์ปีนี้นะ หนูว่าหนักกว่าโควิดอีกครับบางคนบอกว่าตอนโควิดผมยังขายของได้นะครับออนไลน์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคนเนี่ยโหเงียบฉี่เลยตลาดแทบเงียบแบบไม่มีคนเดินเลยอะไรเงี้ยนะ ร้านเช่าในห้างก็แย่นะครับหลายๆคนบอกว่าเนี่ยหนูก็พยายามสร้างบุญกุศลทำความดีแล้วทำไมความดีไม่ช่วยผมเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับคือพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เรา ทำปัจจุบันให้ดีอยู่กับปัจจุบันอย่าไปคาดหวังถึงอนาคตแล้วก็อย่าไปสนใจอย่าไปนึกถึงอดีตอะไรนะอดีตผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้อนาคตจะมาไม่ถึงอย่าไปวิตกกังวลทำปัจจุบันอันนี้ถูกไหมถูกครับผมบอกเลย ถามว่าแล้วถูกแล้วทำไมเราทำปัจจุบันดีแล้วอนาคตเรายัง กลายเป็นว่าผมทำความดีมาตลอดแต่ทำไมชีวิตผมไม่ได้ดีขึ้นเลยก็แปลว่าทำความดีแล้วอนาคตมันไม่ดีใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า เหมือนสมมตินะฮะคุณซื้อต้นไม้มาต้นหนึ่งนะฮะ แล้วคุณก็ คนขายร้านขายต้นไม้บอกว่า รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะอะไรอย่างเงี้ย เราก็โอเคเราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยทุกวันเลย รดน้ำใส่ปุ๋ยรดน้ำใส่ปุ๋ยรดน้ำใส่ปุ๋ยทุกวัน เราก็คาดหวังว่าต้นไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็จะต้องออกดอกออกผลให้เราได้เชยชมชื่นชมใช่ไหม แต่เมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้นั้นกลับเริ่มแย่ลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงแล้วก็ตาย ถามว่าเราทำผิดหรือเปล่า ที่เรารดน้ำใส่ปุ๋ยไม่ผิด เหมือนกันดวงชะตาเราทำความดีเราหมั่นสร้างบุญกุศลทำงานทำการหาเงินหาทองแต่ดวงชะตารู้สึกว่าทำไมแย่ลงเป็นหนี้เป็นสินเราทำผิดเหรอไม่ได้ทำผิดครับ แต่เราลืมปัจจัยบางอย่างที่มันส่งผลกับชีวิตเราเหมือนกับต้นไม้หมายความยังไงอาจารย์ ก็หมายความว่าคือเราซื้อต้นไม้มาใช่ไหม แล้วเราก็ คาดหวังว่าถ้าเรารดน้ำใส่ปุ๋ย ต้นไม้ก็จะออกดอกออกผลแต่จริงๆแล้วเราลืมไปว่าในดินต้นไม้นั้นมันมี ศัตรูพืชหรือแมลงแฝงอยู่ในดินหรือเปล่า หนึ่งนะสองในดินนั้นมันมีเชื้อราอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่เห็น สามพอเวลาเราลดน้ำลงไปใส่ปุ๋ยเข้าไปเราลืมหรือเปล่าว่าต้นไม้ต้นนั้น ความรู้สึกของต้นไม้ต้นนั้นเราควรจะใส่ปุ๋ยตอนไหน เรารู้หรือเปล่าเราก็อาจจะยังไม่มีความรู้ สอง พอเวลาต้นไม้นั้นรู้สึกว่า ดอกไม้หรือใบมันยังไม่ออกเราก็เร่งปุ๋ยใหญ่เลยใส่มากไปเลยเพื่ออยากให้มันออกดอกออกอะไร สุดท้ายพอมันเหมือนจะออกดอกเราคิดว่าเราจะได้เห็นดอกแน่นอนละเพราะเราก็คิดว่าเราประคบประหงมอย่างดีละ แต่อยู่ๆก็มีแมลงมากินดอกกินขั้วดอกเรากินใบเราโกรนไปเลยเพี้ยลง เราก็อดชื่นชมดอกและผลหมายความว่ายังไง อาจารย์แล้วมันเกี่ยวกับชีวิตหนูยังไงผมจะเล่าให้ฟัง ชีวิตของเรา เราทำความดีใช่ไหมดีไหมดี สร้างบุญกุศลทำจิตใจให้ดีไหมดีแล้วเราลืมนึกไปไหมว่าเราไม่ได้เกิดมาชาตินี้แค่ชาติเดียว ในอดีตชาติเราเคยได้ทำสิ่งไม่ดีกับใครไว้หรือเปล่า บางคนบอกอาจารย์หนูไม่รู้หรอกแต่รู้แต่หนูรู้แต่ว่าหนูทำสังฆทานทำบุญหนูก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวร ดังนั้นผมจะบอกว่าการที่เรายังเจอวิบากกรรมในชีวิตอยู่สม่ำเสมอ แปลว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดในชีวิต มันไม่ถูกต้อง อาจารย์ทำความดีไม่ถูกต้องอะไรมันไม่อาจารย์พูดเพ้อเจ้อหรือเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าทำความดีไม่ถูกต้องแต่หมายความว่า คุณใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไม่ถูกตามบุญวาสนาของคุณ อาจารย์อธิบายหน่อยที่หนูงงหนูไม่เข้าใจอาจารย์พูดยังไงหนูก็ทำมาหากินหนูก็ทำบุญทำอะไรเงี้ยแล้วหนูจะชีวิตไม่ถูกต้องได้ไง หมายความว่าเมื่อคุณดำเนินชีวิตคุณมาจะกี่สิบปีก็ตาม แล้วคุณทำความดีทำงานทำการของคุณไปเรื่อยๆ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันยังวนลูปวนลูปคืออะไรยังมีชีวิตลำบากขัดสนเหมือนเดิมงานการก็ยังเหมือนเดิมมันไม่ได้ก้าวหน้าไม่ได้มีความสุขขึ้น แล้วคุณเคยคิดไหมว่าสิ่งที่คุณทำอยู่สม่ำเสมอวิถีชีวิตที่คุณเป็นอยู่เสมอเนี่ย มันไม่ใช่วิถีชีวิตในสิ่งที่คุณปรารถนาก็แหงอยู่แล้วค่ะอาจารย์หนูก็อยากจะสบายหนูก็อยากจะรวยแหมอาจารย์ก็พูดแปลกๆแต่หนูมันเลือกไม่ได้ไง คือผมก็เลยอยากจะถามกลับว่าที่หนูบอกว่าหนูเลือกไม่ได้หรือหนูไม่เลือกเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเปลี่ยนแปลงชีวิตกันแน่โหอาจารย์พูดง่ายหนูทำงานเนี่ยแล้วจะให้หนูไปทำอะไรหนูจะไปทำอะไรได้หนูก็จบแค่นี้ เราถูกกรรมมันหลอกคนมีกระบาดกลางฝ่ามือทุกคนหรือคนทุกคนถูกกรรมและมารมันหลอกให้เรารู้ว่าเรามีความสามารถแบบนี้เท่านั้น เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมและงานนี้มันเหมาะกับเราเท่านั้น เราไม่เห็นบุญวาสนาเก่าเราในอดีตชาติ เราจึงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วที่เราต้องลำบากต้องทุกข์อยู่นี้มันเป็นเพราะโดนวิบากกรรมและเจ้ากรรมนายเวรมันตีกรอบบทละครให้เราเล่นบทนี้ไปเรื่อยๆจนตายแล้วก็เกิดชาติใหม่ก็เล่นบทนี้ไปเรื่อยๆเพื่อดึงให้เราต้องรับความรู้สึกทุกข์เหมือนที่เราเคยทำกับเขาไว้ในอดีต โหอาจารย์แล้วอย่างนี้ถ้าหนูไม่รู้วิบากกรรมหนูก็ต้องจมปักอย่างนี้ออกจากดวงชะตากรรมชะตาชีวิตนี้ไม่ได้ใช่ไหม ก็เป็นไปได้ที่จะเราออกไม่ได้โอ้ยอย่างนี้แล้วหนูจะไปหาคนช่วยดูยังไงก็บอกเลยไงว่าสุขในฌานการ์เด้นดูให้ฟรีแต่ต้องมานัดที่เพจ Facebook อาจารย์ณรเสฏฐ์เท่านั้นนะดูให้ฟรีถ้ามาที่สุขในฌานการ์เด้น แล้วเข้าไปที่เพจ Facebook ไม่รับจองคิวทางโทรศัพท์เพราะว่ามันมีคนที่ก็จองตามคิวมีตารางมา ให้ฟรีแล้วก็ต้องตามคิวแล้วก็หลายคนบอกว่า แล้วมั่นใจได้ไงที่เชื่ออาจารย์แล้วชีวิตจะดีขึ้นผมก็จะถามกลับว่าแล้วคุณทำชีวิตแบบเดิมมาตลอดคุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามาตลอดเนี่ยชีวิตคุณดีขึ้นหรือเปล่าถ้าชีวิตคุณดีขึ้นคุณก็เชื่อของคุณไป แต่ถ้าคุณเชื่อแบบเดิมๆแล้วชีวิตมันไม่ดีขึ้นสักที คุณจะลองเปลี่ยนความเชื่อมาเชื่อตามที่ผมแนะนำแล้วไม่ได้เสียเงินเนี่ยมันลำบากคุณก็ไม่ต้องเชื่อแต่ถ้าคุณคิดว่าเออว่ะกูทำแบบเดิมกูเชื่อเหมือนที่กูเชื่อมาก่อนตลอดมาตั้งหลายสิบปีแล้วกูก็ไม่ดีขึ้นไม่รวยขึ้น แล้วถ้าเกิดกูจะมาเชื่อกับอาจารย์คนนี้ดูแล้วอาจารย์เขาไม่ได้เรียกเงินเก็บเงินเก็บทองแล้วกูก็เปลี่ยนวิถีใหม่ลองทำตามแนวนี้ดูมันก็ไม่เห็นเสียหาย ผมบอกเลยนะถ้าตราบใดที่ยังมีกรรมอยู่มีเจ้ากรรมนายเวรอยู่นะคุณไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนดวงชะตาคุณไม่มีโอกาสที่จะเชื่อสิ่งที่คุณจะเข้ามาใหม่หรอกผมบอกเลยเพราะว่ากรรมจะให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใน safe zone แบบนี้ แม้จะลำบากไม่พอใจคุณก็ไม่กล้าหลุดออกมาจาก safe zone ตรงนั้นผมบอกเลยมันเป็นกรรมของแต่ละคนกรรมมันคือการกระทำของตัวเองในอดีตชาติที่เราต้องรับผลในปัจจุบันแม้ปัจจุบันเราจะทำดีขนาดไหนให้ตาย เราก็ยังต้องรับบทนั้นถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้ใช้หนี้กรรมเขาหรือไม่ทำให้หนี้มันกลายเป็นการอโหสิกรรมหรือการยกหนี้ให้เรา ผมไม่ได้บอกว่าเรานั้นสามารถจะใช้หนี้กรรมหมดแต่ผมพยายามทำให้คุณนั้นสำนึกกรรมตัวเองแล้วพยายามทำให้เจ้ากรรมนายเวรเกิดความรู้สึกอยากจะให้อภัยแล้วก็กลายเป็นอโหสิกรรมเท่านั้นเองเราเป็นหนี้มากมายมหาศาลคงใช้ไม่หมดหรอกชาตินี้แต่ถ้าเกิดเจ้ากรรมนายเวรเขาเห็นคุณงามความดีเราเขาอาจจะอโหสิกรรมยกโทษให้เราก็ได้ลองไปพิสูจน์กันดูหลายคนมาที่สุขในฌานการ์เด้นแล้วอยากจะรู้อะไรก็เขาก็ถ่ายรูปมาถ้ารู้คนนู้นคนนี้เขาก็ถ่ายหน้าเห็นตาชัดมาอยากรู้เรื่องสถานที่เขาก็ถ่ายรูปสถานที่มา ถามฟรีขนาดนี้ไม่มาก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะฮะแต่ต่อให้นัดแล้วก็อย่าประมาทบางคนนัดแล้วก็ถึงเวลามาไม่ได้อันนี้ก็ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าบางทีกรรมเขาก็ขัดขวางบางคนนี่โอ้โหผมเห็นแล้วโคตรแบบ โคตรทรหดเลยอะกว่าจะได้มาแล้วก็หลายคนบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดแบบอยากจะช่วยอุดหนุนอาจารย์เนี่ยเพราะอาจารย์เขาช่วยแนะนำอะไรต่างๆนานาให้หนูเนี่ยอยากจะหนุนอาจารย์อาจารย์มีอะไรนอกจากไอเทียนรวยรักรุ่งอะไรไหมก็มีเทียนเสริมดวงนะประจำวันเกิดนะอันนี้ก็เป็นสีเขียวนะก็จะมีทั้งหมด9สีนะ9วัน9วันก็คืออะไรมีสำหรับคนที่ไม่รู้วันเกิดด้วย ในอันเนี้ยนะฮะก็จะเป็นมีอันนึงก็คือจะมีพลอยนาคราชเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยจะมีจี้โลโก้ให้ด้วยโอ้โหแบบมีเพชรด้วยนะเนี่ยแบบเป็นเพชรแบบเพชรปลอมนะแล้วก็เอาไว้เวลาแบบห้อยจี้สวยๆเพราะผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะอันเนี้ยนะจี้อันเนี้ยนะแล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบพลอยตามสีให้คืออันเนี้ยเป็นเทียนหอมที่ขายถูก100%งานใส่น้ำมันเสกลมผมเหมือนกัน สำหรับคนที่ว่าอยากจะ เสริมดวงวันเกิดก็จะเอาเนี้ยจุดแล้วก็ บอกชื่อนามสกุลเราแล้วเราก็ไปตั้งหิ้งพระจุดชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้วนะอันนี้ก็เป็นเทียนเสริมดวงประจำวันเกิดนะสำหรับคนที่อยากจะอุดหนุนผมนะก็ขวดหนึ่ง450แต่หัวขวดหนึ่งเป็นเดือนนะจุดครั้งละชั่วโมงก็พออย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นสีแดงเนี่ยนะฮะ เราก็จะมีสีแดงอันนี้ก็จะมี อันนี้สวยนะอันนี้ผมสั่งทำมาเลยจี้แบบใบห้อยอะไรเงี้ยแล้วนี้ก็จะมีแบบเนี้ยพลอยนาคราชพลอยนี่ก็ผ่านพิธีปลุกเสกดังนั้นการที่เรา ขออธิษฐานตัวเราทุกวันทุกวันเนี่ยเมื่อใช้หมดแล้วไอ้พลอยตรงเนี้ยเหมือนเป็นพลอยประจำตัวเราเลยนะเป็นพลอยประจำวันเกิดประจำตัวเราเลยถึงบอกว่า โอ้โหคุ้มค่า450แล้วก็บอกว่าได้เฉพาะจี้นี่ก็โหสุดคุ้มแล้วอ่ะจี้ทองฝั่งเพชรอันเนี้ย บอกเลยไปห้อยเท่ๆนะผมบอกเลยก็อันนี้บิ๊กหามาเล่าก็ ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วใครอยากจะลงหน้าทองครับเสียพลักษ์ก็ทำให้ฟรีนะบางพวงมาลัยเมแล้วทองเปลวแท้มาเองนะถามที่แอดมินก็ได้หลายคนบอกว่าอยากสักลายมืออาจารย์จังเลยก็ถามที่แอดมินก็ได้นะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมบอกได้เลยว่าผมหวังดีกับทุกคนที่เป็น FC ผมนะครับผมไม่ได้มาหวังกอบโกยหวังผลประโยชน์ของพวกคุณนะครับคุณรวยคุณดีคุณไม่ต้องมาหาผมผมก็ไม่ได้ซีเรียสคุณมาหาผมแล้วคุณชีวิตดีขึ้นคุณร่ำรวยผมก็ไม่เคยไปแจกซองไม่เคยไปเรี่ยรายคุณนะครับคุณดีคุณก็มีความสุขผมก็มีความสุขผมได้บารมีจากการที่ผมให้ธรรมะเป็นทานทุกคนมีความสุขร่ำรวยผมก็ได้ความรู้สึกภูมิใจแล้วก็สุขใจอันนั้นคือกำไรเราทำมาหากินเราอย่าหวังแต่กำไรเงินผมเมื่อก่อนผมก็คิดคนเราทำมาหากินกำไรเงินกำไรเงินแต่จริงๆแล้วเราลืมไปเหรอว่าจริงๆแล้วกำไรที่มากกว่ามีคุณค่ามากกว่าเงินคือกำไรคือความสุขนั่นเองนะครับวันนี้ก็กราบขอบคุณทุกคนนะให้ร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนานะครับ